โยกิโยชะ แชมป์ K-1 คนปัจจุบัน ลั่นอยากเจอซุปเปอร์เล็กล้างแค้นให้ทาเครุ โยกิโยชะ เจ้าของแชมป์ K-1 รุ่นไลท์เวทคนปัจจุบันที่กำลังมีคิวป้องกันกับคันนากามุระเพื่อนร่วมชาติวันที่ สิบเจ็ด มีนานี้ ออกมาเผยว่าตนอยากจะดวลกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์ ONE kickboxing รุ่นฟลายเวทชาวไทย เพื่อจะล้างแค้นให้กับทาเครุเซกาวะนักชกรุ่นพี่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ โยกิโยชะนะครับมาช่วยฝึกซ้อมให้กับทาเครุเสมอครับในช่วงตอนที่กำปั้นรุ่นพี่เตรียมตัวชิงเข็มขัด ONE kickboxing หนึ่งหกห้า ที่ญี่ปุ่นนะครับ เรียกได้ว่าทั้งสองมีความสนิทสนมเป็นการส่วนตัวและรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ต้องเห็นรุ่นพี่มาพ่ายแพ้ในไฟต์ดังกล่าวนะครับ อย่างไรก็ตามเวลานี้นะครับ โอกาสที่โยกิจะมาชกกับซุปเปอร์เล็กอาจจะยังไม่เกิดขึ้น เนื่องจากทั้งสองอยู่ในคนละพิกัด แต่ก็สามารถทำน้ำหนักมาเจอกันได้โดยโย ยูกิน้ำหนักปัจจุบันคือ หกสิบสาม กิโลกรัม ส่วนซุปเปอร์เล็ก หกสิบเอ็ด กิโลกรัม ในขณะเดียวกันต่างฝ่ายต่างอยู่ในศึกคนละสาย เพราะยูกิยังมีสัญญาอยู่กับ K-1 และทางซุปเปอร์เล็กเป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันของ ONE Championship ซึ่งในอนาคตยังพอมีความเป็นไปได้ที่ทั้งคู่จะเจอกันนะครับ